กันแชะภาพคู่เบลล่าบอกตรงๆ ผมปลื้มคุณ เจอคนชงจิ้น แต่อีกฝั่งลั่นแรงมาก เป็นนางเอกสาวสุดฮอตที่หลายคนปลื้มแถมตอนนี้ยังโสด ทำให้เบลล่าราณีมีภาพคู่หรือร่วมงานกับหนุ่มไหนก็มักมีคนจิ้น อย่างล่าสุด สิบเอ็ด ตุลาคมเมื่อนักร้องหนุ่มกันนภัทรออกมาเผยภาพคู่กับเบลล่า หลังได้เจอกันในการแสดงหมู่สองพร้อมแคปชั่นว่าผมปลื้มคุณก็ทำเอาหลายคนกรี๊ดกร๊าด โดยงานนี้มีทั้งแฟนคลับของกันนภัทรที่เป็นปลื้มกับการเจอกันของทั้งคู่ มาคอมเมนต์ชมความน่ารักพร้อมทั้งเชียร์ให้มีโอกาสร่วมงานกันอีก และยังมีขาจิ้นเข้ามาชง มาเชียร์ให้กันจีบเบลล่าจับตาความแท็กชื่อที่หัวใจไปอีก หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust.